สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube หรือว่า ทางเพจ Facebook นะครับตี๋เล็กสายมัน วี สอง สวัสดีทุกๆท่านครับ สำหรับช่วงเวลานี้ครับผม รถไถครับตู้แอร์ติดลมไปหนึ่งครับ อีกหนึ่งมาช่วยครับโอ้โห ที พี เอ คอนกรีตนี่เอียงกระเทเล่เลยครับจะล่วงแล้วครับ จะตกสระแล้ว เจอดิน ลื่นๆเหนียวๆ เข้าไปครับ ถลายจะตกสระเลย จำเป็นจะต้องเรียก ทีมงานมาช่วยอีกหนึ่งคันครับ
ถอยหลังถอยหลังเอาหนา
สลิงมาแล้ว
เลยดึงไล่อะไรเนี่ย ไหนวะ ดึงกำลังมาได้มัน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 แข็งลง ฮะ
โอ้นี่สระอยู่ริมๆเลยครับ
โอ้ เราหันหลัง เอาด่างไปพูดไหม
ดึงข้างหน้าบ่ครับ ดึงไปข้างหน้าบ่
ไม่ครับ
ดันดันมานี่ลื่นไปนู่นเลย เดี๋ยวมาดูกันครับอ้าวฝั่งโน้นหกล้อก็ติดอีกแล้ว ตั้งลำแล้วครับ รถไถนิวฮอลแลนด์ เจ็ดหกหนึ่งศูนย์
เออเอาไหม นี่นะ
เกี่ยวสลิงครับ
ฮะ
ดูกันว่าจะขึ้นหรือเปล่า หน้างานโหดๆครับ ที่นี่ครับบ้านพี่ไม้ ตำบลดงพอง อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ เอาละเตรียมตัวครับ เตรียมตัวเตรียมตัว เอาเอา ยังไม่ได้ติดเครื่องครับ อ้าวติดแล้วติดแล้ว จวดครับจวดโอ้โห โอ้โห โอ้โห ออกได้ไหมออกได้ไหมเอาโยกโยกโยก นิดเดียวครับนิดเดียว สำเร็จแล้วครับ มีขากระจกเบโกะด้วยนะครับ ดูร่องรอยกันหน่อยครับโอ้โห ร่องรอย เกือบเหมือนกันละครับหัวใจอยู่ตะตุ่มเหมือนกันละครับ ปลอดภัยแล้วบ่ครับ
ครับ
ปลอดภัยยังนี่
ปลอดภัยแล้วครับ
<laughs>
มือโตมลงขอบคู่พอดี
อันนี้สระลึกขนาดไหนนี่
ประมาณสาเขานั้นหัวหัวบ่ครับนี่
โอ้ นี่ถ้าพลาดไปนี่ยุ่งเหมือนกันเนาะ พลาดไปนี่อันตรายเหมือนกันครับ เก็บสลิงครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าออกมาพ้นหรือเปล่า กลับขึ้นไปครับ ยัง ยังอยู่ริมสระอยู่ นะครับแต่คิดว่าคงไม่น่ามีปัญหาครับ ถ้าเกิดไม่ลื่นลงไปอีกนี่ โอ้ไปแล้วครับ โอ้แรงจัดแรงจัด ปลอดภัยครับ มาเกตดินต่อ ลุยงานต่อแล้วครับ ที่นี่งานโครงการครับบ้านพี่ไม้ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผมคลิปหน้านี้เราจะไปดูหกล้อกันแบบ เต็มรูปแบบ นะครับ จะโหดมันฮาขนาดไหนสำหรับทีมงานรถดำ ที่วิ่งงานโครงการอยู่ที่นี่นะครับวิ่งงานปากบ่อ โหดโหดมันมันสบายสบายครับ ตี๋เล็กสายมันครับสวัสดีครับ